สวัสดีค่ะพบกับนัทเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ อยู่ในเพจของ Touch Phone View นั่นเองค่ะ วันนี้เรามารีวิวกันนอกสถานที่นะคะ อยู่ใต้เครื่องบินนั่นเองค่ะ วันนี้อุปกรณ์ที่นัทเอามารีวิวด้วยนะคะ เป็นสินค้าใหม่นะคะ ที่นัทคิดว่าตัวนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะไลฟ์สไตล์เหมาะที่สุดเลยนะคะ ในเรื่องของการออกนอกสถานที่ค่ะ นี่เลยค่ะหัวเว่ยนะคะ FreeLace Pro นั่นเอง ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเจ้าตัวนี้นะคะ มีดีอะไรบ้างแต่ว่าเขาเคลมมาในเรื่องของแบตเตอรี่อึดนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมต่อง่ายนิดเดียวค่ะ แต่สิ่งที่นัทเห็นง่าย ๆนะคะ ก็เรื่องดีไซน์ของเขาค่ะ โดนใจนัทเลย ค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราก็มาดูกันทางด้านของรายละเอียดนิดนึงนะคะว่าเจ้าตัวนี้นะคะมีทั้งหมดด้วยกัน3สีนะคะ ก็คือดำขาวเขียวนะคะ และที่สำคัญนะคะ ในเรื่องของการดีไซน์ของเขาดีมากๆเลย งั้นนัดเอาไว้ที่คอก่อนนะคะ แล้วก็มาดูว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะเจ้าตัวนี้นะคะคือ HUAWEI FreeLace Pro นะคะ เรามาดูกันว่าอุปกรณ์ในกล่องมีอะไรบ้างนะคะ นี่เลย ทำงานกันนิดนึงนะคะ นี่แล้วก็วางตรงนี้ด้วยนะคะ ไม่หล่นนะคะ ถ้าหล่นแล้วก็บอกด้วยนะคะ ในกล่องนะคะก็จะมีแบบนี้มี2อย่างให้นะคะ อันแรกนะคะ ถ้าเดาไม่ผิดนะคะ จากการเขย่าแล้วน่าจะเป็นคู่มือค่ะจริง ๆ ด้วยค่ะ เรามักจะอ่านคู่มือกันเป็นประจำถูกต้องไหมคะค่ะ แล้วก็ อันกล่องต่อมานะคะค่ะ นี่เลยอุ๊ย เขามีมาให้2กล่องนะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้น่าจะเป็นเจ้าตัวชาร์จแบตเตอรี่นะคะ แล้วก็เมื่อสักครู่นะคะ ในช่วงของการรีวิวน็อตแอบรู้มาว่าตัวนี้สามารถชาร์จได้กับมือถือด้วยค่ะ แต่เดี๋ยวเราค่อยไปดูว่าเป็นยังไงนะคะ แล้วก็เจ้ากล่องเล็กๆตัวนี้นะคะ น่าจะสำคัญมากๆสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ เพราะว่าเป็นรูหูนั่นเองค่ะว่าไซส์เล็กไซส์ใหญ่ไซส์กลางแล้วแต่เลยนะคะ เพราะฉะนั้นอันนี้คืออุปกรณ์ในกล่องนะคะ เรามาดูกันเกี่ยวกับเรื่องอย่างอื่นกันดีกว่าค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราก็ต้องออกไปข้างนอกกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของสเปคคร่าวๆที่ควรรู้กันดีกว่านะคะ ก่อนอื่นนะคะสายชาร์จตัวนี้นะคะ เป็นสายชาร์จ Type C นั่นเองนะคะ แกะออกมาง่ายๆแบบนี้เลย แล้วก็เสียบเข้าไปจึ๊บนะคะ แบบนี้นะคะ แบตเตอรี่ของเขานะคะจะอยู่ที่ 150 มิลลิแอมป์นะคะ ระยะเวลาการชาร์จเทียบเท่ากับ 60 นาทีนะคะ แป๊บเดียวก็เต็มแล้วนะคะ ส่วนในเรื่องของระบบการตัดเสียงภายนอกดีไหมนะคะ หรือเรียกว่า ANC นั่นเองนะคะ ระยะเวลาของเขานะคะ ถ้าสมมุติว่าเรามีการปิดนะคะตัว ANC หรือว่าปิดในเรื่องของการตัดเสียงต่างๆนะคะ จะอยู่ได้ทั้งหมด 24 ชั่วโมงค่ะ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเรามีการเปิดใช้งานนะคะ จะอยู่ได้ 16 ชั่วโมงนะคะ และที่สำคัญนะคะ ความยาวขนาดนี้นะคะ อยู่ที่ 862 มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ และที่สำคัญนะคะ มีตัว driver dynamic ขนาด 14.2 มิลลิเมตรนั่นเองนะคะ
ค่ะเรามาดูกันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการต่อเชื่อมนะคะปกติการต่อเชื่อมนะคะจะมีการเชื่อมผ่านทางด้านของบลูทูธในแต่ละเครื่องใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าเจ้าตัวนี้นะคะสามารถที่จะเชื่อมกับหัวเว่ยด้วยกันค่อนข้างเร็วมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูก่อนอื่นนะคะก็ให้ถอดตัวนี้ออกมาเลยนะคะและก็เสียบเข้าทางด้านของ Type C ตัวนี้เลยค่ะแล้วเราก็นับ 1 2 3 นะคะนี่เห็นไหมขึ้นเรียบร้อยแล้วนะคะเป็น HUAWEI FreeLace Pro นั่นเองนะคะรู้ไหมคะว่าเจ้าตัวนี้ไม่ใช่ว่าการเชื่อมตัวนี้แค่อย่างเดียวนะคะยังสามารถเชื่อมต่อพร้อมกันได้ถึง2อุปกรณ์ด้วยกันหมายความว่ายังไงหมายความว่าถ้าเกิดว่ามีการโทรเข้ามานะคะเราสามารถที่จะสลับมารับสายตัวนี้ถึงแม้จะยังดูหนังอยู่ก็ตามค่ะ
ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะ เราฟังกันเกี่ยวกับทางด้านของสเปค และก็รายละเอียดโดยชัดเจนแล้วนะคะ เจ้าหูฟังตัวนี้นะคะ หัวเว่ยนะคะ Refresh Pro นะคะ ราคาเพียงแค่ 2,999 บาทเท่านั้นนะคะ ซึ่งถือได้ว่าราคาประหยัดทีเดียว แล้วก็ด้วยดีไซน์ของเขานะคะ ดูสิคะ ค่อนข้างสะดวกในการพกพาง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็ค่อนข้างสวยด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าสนใจนะคะ สามารถติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วๆไปนะคะ หรือหัวเว่ยแบรนด์ช็อปนะคะ และวันนี้นะคะ touchphoneview นะคะ ขอจบรายงานการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า เรามาติดตามดูนะคะว่าเราจะพาไปรีวิวอะไรกันต่อนะคะสำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย